เป็นคนบ้านนอก ตื่นขึ้นมาแต่เช้า นึ่งข้าวเป่าไฟ เตรียมกับข้าวกับปลาใส่บาตร บ่ค่อยได้ออกนอกบ้าน เกิดเป็นมื้อก็อยู่แต่นำไฮ่นำนา บ่อยู่ไฮ่นาก็อยู่ในสวนผัก หาผักหาหมี่ เตรียมผักเตรียมหมี่ เตรียมกับข้าวใส่บาตร ปลูกผักกินเองก็มีหลายอย่างหลายแนว พยายามที่สิบ่ให้ขาด กะเพราก็มี บักพริกก็มี ต้นแมงแคงเอาไว้ถ้าใส่ป่น ใบเพิ่นนี่เอาไว้ถ้าใส่ป่นใส่แจ่วแซ่บ ผักแพวก็มีไว้ถ้าใส่ลาบใส่อ่อม แซ่บ ผักใส่แกงหน่อไม้ก็มี ผักก้านจองก็มีเป็นสวน เก็บคู่มื้อใส่จังหัน เก็บกินพู้น สวนผักอีตู่ก็มี ผักบุ้ง แต่ว่าบ่ไปถ่ายดอก ฟ้าวแล้ว สิเก็บผักใส่จังหัน คันพระมาผัดสิบ่ทัน เซาถ่ายส่ำนี้ก่อน รถครูบาอาจารย์ก็ไปแล้วพู้น เห็นแต่ท้ายไวๆ พู้น ก็สิมาคาเล่นแต่อยู่นำโทรศัพท์นี่บ่ ฟ้าวเฮ็ดแหน่แม่เนาะ ยามมื้อเช้าเป็นจั่งซี้ละ วุ่นๆ วายๆ จ้า เฮือนกะอยู่นี่ล่ะ โอ้ย ข้าวก่ำพี่น้องพู้นน่ะ มีแต่ฮวงโอนโตนเอ็นเต้น ครูบาอาจารย์เพิ่นก็ไปพู้นละจ้า พู้น เห็นแต่หลังคามันคาฮก เหลียวบ่เห็นคัก เพิ่นอยู่คนละฝั่งทาง เส้นทางอ้อมเฮือน อ้อมห้วยไปทางพู้นละจ้า ฮวงข้าวเจ้าเกิดอยู่ในไฮ่นา มาออนซอนแท้พู้นน่ะ มีแต่ฮวงใหญ่ๆ ผัวข้อยก็หดผักอยู่ทางใดบุ บ่ย่างไปดอก เก็บผักให้มันแล้วก่อน ครูบาอาจารย์ลงแล้ว ก็สิได้ลวกผักก้านจอง แล้วก็มีผักก้านจองสดนี่ล่ะจ้า เป็นผัก ก็สิได้ป่นปลานี่ล่ะ กำลังต้มอยู่ บ่ทันได้ป่น ได้บักหุ่งสุกพร้อม ได้ส่ำนี้ละมื้อนี้ แนวกินใส่บาตร เอาส่ำนี้ล่ะเนาะ ห่อก่อน มันได้ห่อจ้า แล้วแนวกินใส่บาตรก็สิห่อข้าวหลอแคแลจั่งซี้ล่ะจ้า